กลับสวัสดีแฟนบอลทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอล วันนี้นะครับเป็นคู่ระหว่าง อินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันชุเขาเรอัลมาดริดซึ่งเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่มดีนะครับ วันนี้เรามาชมบทวิเคราะห์นะฮะและก็สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม รายชื่อ 11 ผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับเราเริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมกันนะครับ โดยอินเตอร์มิลานครับจะขาดผู้เล่นอยู่ 2 คนนะฮะนั่นก็คือสเตฟานโนเซนซี่นะครับที่บาดเจ็บถอนตัวออกไปแล้ว ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือคริสเตียนอิลิเซนนะครับก็เป็นโรคหัวใจไม่สามารถลงเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่เขาก็บอกว่า บาดเจ็บในนัดเจอกับ ซามโดเรียนะครับสเตฟานโนเซนซี่นะครับ ส่วนในรายของอื่นๆนะครับซิโมเน่อินซากิเนี่ยพร้อมนะครับ ก็จะมีตัวที่จะเป็นตัวชูโรงนั่นก็คือเลาโตโรมาติเนสนะครับ ซึ่งน่าจะยืนจับคู่กับเอดินเชโกในแดนหน้านะครับนี่ โดยทางฝั่งของเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับสภาพความพร้อมของพวกเขานะฮะ โดยมีตัว เจ็บนะครับ นั่นก็คือเมนดี้นะครับ เซบายอสนะครับโทนี่โค้ดแกเรเบลมาเชโลนะครับ และดาบิดอาราบาซึ่งดาบิดอาราบานั้นต้องรอทดสอบความฟิตนะครับ ก็ขาดเยอะเลยทีเดียวนะครับขาดโทนี่โค้ดก็กองกลางตัวที่เด็ดเลยนะฮะ ส่วนเนี่ยเขาก็บอกว่าแกเรเบล เดนิสเซบายอสมาเชโลนะครับเมนดี้โทนี่โค้ดบาดเจ็บทั้งหมดไม่มีชื่อนะเจอกับอินเตอร์แน่นอนนะครับนี่ครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็พร้อมเป็นตัวเลือกนะครับ นี่คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเรามาดู line up กันหน่อยนะครับอินเตอร์มิลานกับเรอัลมาดริดนะครับโดยอินเตอร์มิลานนะครับ กุนซือ ซิโมเน่อินซากินะฮะวันนี้จะ ใช้ระบบการเล่นนะครับ 3-5-2 นะฮะ โดยผู้รักษาประตูนะครับก็จะใช้ ซามี่อันดาโนวิชนะครับกองหลัง 3 คนนะฮะ ก็จะมีเฟเดริโกดิมาโก ยืนตรงนี้นะฮะ ส่วนสเตฟานเดฟลิกส์นะครับ ยืนตรงกลาง ส่วนทางด้านซ้ายก็เป็นมิลานสกินเนียนะครับขออภัยทางด้านขวานะครับ ขยับมาที่แผงกองกลางนะครับก็ใช้อีวานเปริซิต ยืนทางด้านซ้ายนะฮะขยับเข้ามาตรงกลางก็เป็นฮาคาน ฮันคลานชโลนุกูนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะใช้ มาเชโลโปรโซวิชนะครับ กองกลางตัวตะเกมแล้วก็นิโคโลบาริล่า ส่วนขวาสุดก็จะเป็นมัตเตโอดาเมียน ส่วนแผงกองหน้านะครับใช้เลาโตโรมาติเนสยืนจับคู่กับเอดินเชนโกนะครับ ขยับมาที่ฝั่งเรอัลมาดริดกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับของกุนซือคาร์โล อันเชลอติ ผู้รักษาประตูก็เป็นติโบกูตัว กองหลัง 4 คนนะครับ ทางด้านขวาเป็นดานิเอลกาบาฮาวนะครับเซนเตอร์นะฮะ ก็จะใช้แอร์แดมมิเลเตา นะครับยืนจับคู่กับ ดาวิดอาราบา ส่วน ซ้ายสุดนะครับก็เป็น มิเกล กูติเอเรสนะครับ ส่วนแผงกองกลางของพวกเขานะครับก็จะเป็นเฟเดริโก บานเบเด ยืนตรงนี้นะฮะแล้วก็คาชิมิโลยืนตรงกลางเป็นลูกหาบคอยตัดเกม ส่วนยืนทางออกไปทางด้านซ้ายเป็นลูก้าโมเลต ส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับก็จะเป็นเอเดนอาซาทางด้านขวาตรงกลางก็จะเป็นคาริมเบนเซม่า ส่วน ทางด้านซ้ายนะครับ เวเนซิอุสจูเนียร์ นี่คือ line up ของทั้งสองทีมนะครับ เรามาดูทั้งสื่อกันหน่อยว่าให้ใครชนะ ทั้งสื่อมองให้เสมอกัน2-2นะครับ โดย ก็ยังมองว่า อินเตอร์มิลานนะครับ ยังเป็นทีม ที่ ทีมเก่าๆของอันโตนิโอคอนเต้ละแต่ก็ขายนักเตะไปก็คืออาชรัฟคาฮิมีลูกากูขายไปก็ลดความน่ากลัวลงเขาบอกอย่างเงี้ยลดความแข็งแกร่งลงแต่ก็ยังมีโรโตโรมาร์ติเนสยืนค้ำอยู่ในแดนหน้านะครับ ก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่นะครับหลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยไปเสมอกับ ซามโดเรียมานะครับ ส่วนเรอัลมาดริดนะครับ กุนซือคาร์โลอันเชลอตินะครับนัดที่แล้วในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเอาชนะ เชลตาบีโก้ 5-2 นะฮะ เขาบอกว่าตอนนี้ ยังเสียประตูเยอะอยู่นะครับสำหรับเรอัลมาดริด ในการออกมาเยือนใน ถิ่นซานซิโรสเตเดียมนะครับและอินเตอร์เล่นในบ้านดีด้วย สื่อก็มองว่า ผลเสมอกันนั้นน่าจะดีต่อทั้งสองฝ่ายก็คือเสมอ 2-2 นะครับ <laughs> เขาก็ ยังคงมองไปที่ ผลเสมอนะครับออกได้3หน้าแหละพูดง่ายๆนะฮะ เขาก็มองไปในการเสมอกัน 2-2 นะครับคู่นี้ทั้งสื่อนะครับและแฟนบอลล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับเชิญร่วมสนุกการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย